โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าทุกคนได้รับลิงก์นะครับดาวน์โหลดแล้วนะครับ กดเข้าไปเนาะ เมื่อเรากดลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ย มันจะมีตัวโดดมาอย่างนี้นะครับ มันจะมีให้อ่านชั้นเหมือนเดิมเลยนะครับ จากวิดีโอที่แล้วนะฮะ ก็คือโปรดอ่านชั้นนะครับ เราจะเข้าใจพื้นฐานว่ามีอะไรบ้างติดต่อไม่ได้อะไรยังไงนะครับ ที่สำคัญในส่วนนี้ผมจะให้อธิบายอย่างนี้ มันจะมีส่วนของว่า ถ้าลงท้ายด้วยล็อกมันคือแบบสมบูรณ์นะครับอย่างนั้นถ้าแบบสมบูรณ์เนี่ยมันต้อง ได้รับการอนุญาตการใช้งานใช่ไหม อย่างนั้น EA เนี่ยมันจะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วน expire นะฮะ expire คือหมดอายุ อันนั้นคุณเอาไปใช้ยังไงก็ได้ จะตีลังกาใช้จะใช้โบกนายจะ demo จะอะไรก็ได้แล้วแต่เลย ก็เอาไปใช้เสรีเสรีสุดๆ แต่ตัวสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นการเปิด Input ให้เราสามารถปรับแต่งเองได้นะครับ ตัวเนี้ยมันต้องได้รับการอนุญาตการใช้งาน อย่างนั้นถ้าใครที่เคยได้รับอนุญาตการใช้งานแล้วบัญชีนั้นแล้วเนี่ยแสดงว่ามันใช้ได้ทุกตัวทุก EA ทุก EA นะ ในเครือของ ELITE HOUSE หรือเครือของ d p i p ก็สามารถใช้งานได้เลย อย่างนั้นเมื่อเราทำการดาวน์โหลดเนาะปุ๊บปุ๊บทำการดาวน์โหลดมาเดี๋ยวผมทำการดาวน์โหลดมาแล้ว อย่างนั้นเมื่อผมทำการดาวน์โหลดมาเนี่ย ผมจะได้ไฟล์ไปที่นะครับได้ไฟล์ไปที่ตรงนี้เนาะได้ไฟล์ไปที่ตรงนี้นะครับที่เป็นGod นะฮะGold Hunter นะครับผมก็ทำการ Copy เนาะทำการ Copy นะครับแล้วก็เปิดมาที่ MT5 ผมเหมือนเดิมครับ กดไปที่ไฟล์นะครับ Open Data Folder นะครับเนาะแล้วก็มาที่ MQL5 นะครับแล้วก็ Expert นะครับแล้วก็กดขวาทำการ paste มา เมื่อ paste มาแล้วเราจะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับเรียกว่า Gold Hunter EA เสร็จแล้วนะได้ Gold Hunter EA แล้วนะครับอย่างนั้นตรงเนี้ยเราสามารถดึงลากมาใส่ได้เลยนะครับ ถ้าเราลากมาแล้วเนี่ยลากมาใส่ปุ๊บ นะครับ มันก็จะทำการทำงานได้เลยนะครับ เห็นไหมตัว expire เนี่ยจะไม่มีส่วนของ input ต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาด้วยนะ แต่ว่าผมจะแก้ไขโค้ดบางส่วนให้มันดีขึ้น นะครับ อย่างนั้นปล่อยให้ใช้นะครับ แนะนำนะ ห้ามนะ ห้ามใช้เกิน 5,000 เซนนะครับ คือ 50 ดอลลาร์ คือแตก คือแตก คือได้ คือได้ แต่ว่าที่ผ่านมามันได้มาตลอดนะครับ มันอาจจะมีจังหวะแตกแหละ แต่ว่าถ้าแตกเราต้องยอมรับ แล้วก็ยอมเติมอีกพอร์ตหนึ่งแล้วก็มา run ใหม่ เพราะว่าใน 1 ปีเนี่ยมันจะมีแตกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงวิกฤตที่มันเลวร้ายนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ เป็นตัวซิ่งนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ กด allow algo trading ด้วยนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับไอ้ตรงนี้คือเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต นั่นหมายความว่าสมมติว่าพอร์ตเรา 500 นะครับ ตอนนี้พอร์ต 500 เซนนะครับ ถ้าผมตั้ง 1%คือปิดเท่าไหร่ครับ 1%ก็คือ 5 เซน นะครับ ถ้าตั้งเป็น 10%ก็คือปิด 50 เซนนะครับอย่างนั้น 50 เซน EA มันจะทำการรวบและปิดให้ ผมจะชอบตั้งอยู่ที่ 0.1% นะครับ มันรวบปิดเร็วนะครับ ปิดเร็วออกเร็วเข้าเร็วนะครับ ประมาณนั้น เมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถกด run ได้เลยเมื่อเรากด run เนาะถ้าไม่ได้รับการอนุญาต EA จะถูกเด้งออก เมื่อรับการอนุญาต EA จะเปิดเลยนะครับ เปิด buy เปิด sell เลยเห็นไหมเปิดเรียบร้อยเพราะว่าเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเราเข้าไปแล้วเด้งเป็นสีเทาหรือว่าไม่เด้งเลย อันนี้คือไม่ได้รับการอนุญาตอย่างนั้นใช้งานไม่ได้ สำหรับตัวของ Gold Hunter นะครับ
โอเคครับ ต้องเข้าใจนะครับ ไม่ใช่การชักชวนการระดมทุน ไม่ใช่การแนะนำการลงทุน ไม่ใช่การฝากเทรด หรือการบริการการลงทุนแทนนะครับ ฮะความเสี่ยงนะฮะความเสี่ยงต้องเข้าใจนะ ตลาด forex มีความผันผวนสูง ความเสี่ยงสูงมาก อาจจะทำให้สูญเสียเงินลงทุนทั้งหมดนะครับ ผู้ที่เข้าร่วมทดสอบนะฮะต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดนะครับ และยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจใช้งาน EA เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราตัดสินใจไปใช้มันเนี่ยนะฮะถ้ามันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะเสียใจภายหลังนะครับอย่างนั้นก่อนที่เราจะใช้ก่อนที่เราจะเข้าใจนะครับโปรดศึกษาดูข้อมูล แล้วก็ลองกับบัญชี demo หรือลองกับบัญชี เซนก่อนนะครับก่อนตัดสินใจใช้บัญชีใหญ่ๆนะครับเนี่ยโปรดพิจารณาให้ ทุกๆ ครั้งนะครับให้เรียบร้อยนะครับให้ครบถ้วนนะครับ